รีวิวสายการบินเอเชียนาชั้น Business Class สี่สิบ ใบเทาเธอว่าคุ้มไหมเอเชียนานะคะก็จะเช็คอินที่แถว A มีโซนเช็คอินแบบพรีเมียมเลยพิเศษมาก ได้น้ำหนักกระเป๋า สามสิบสอง กิโล สอง ใบ และสามารถใช้บริการเล้าของสายการบินเอเชียนาได้ฟรี รอบนี้บิน เอ สามแปดศูนย์ เครื่องบินจัมโบ้ลำใหญ่ สอง ชั้นสำหรับชั้น Business Class ก็ขึ้นไปเลยค่ะชั้น สอง ที่นั่งก็จะแบ่งเป็นคอกนะคะวิวชั้น สอง คือจึ้งมากๆเธอ อยู่ที่สูงๆนี้มันเลิศจริงๆนะพอสัญญาณรัดเข็มขัดดับนะคะเราก็ออกไป survey เครื่องกันจ้าจากห้องน้ำก่อนเลยห้องน้ำที่นี่เนี่ยกว้างมากๆโซฟาในห้องน้ำอ่ะอย่างเลิศอ่ะและด้านหน้าห้องน้ำคือเล้าถ้าใครเบื่อๆก็มานั่ง
เริ่ม มี
girl talk กันที่ได้นะคะแต่อย่าส่งเสียงดังมากนะคะรบกวนผู้โดยสารอ่ะเรามาดูเมนูอาหารกันเลยนะคะวันนี้ทางสายการบินเอเชียนาเนี่ยเสิร์ฟเป็นอาหารเกาหลีแล้วก็อาหาร Western นะคะสายการบินเกาหลีเราก็ต้องเลือกอาหารเกาหลีค่ะวันนี้ขอนำเสนอเมนูโฮซัมนะคะชอบมากๆชี้ให้ผักไปเยอะมากๆเลยแล้วก็ห่อแล้วมีวิธีทานแต่จะบอกว่าไม่อิ่มก็เลยขอพี่แอร์ว่าทานสเต็กด้วยจังเลยอ่ะพอจะได้ไหมทานสเต็กเพิ่มไปหนึ่งจานแล้วก็ตามด้วยของหวานผลไม้นะคะกินอิ่มหนังตาหย่อนก็ได้เวลานอนแล้วแล้วนอนไปประมาณสองชั่วโมงตื่นมาได้กลิ่นรามยอนปรากฏว่าเจข้างๆเนี่ยสั่งรามยอนทางเราก็เลยเรียกพี่แอร์เลยค่ะ 혹시 라면 하나 주실 수 있을까요 พี่แอร์ก็เลยจัดมาให้ตึงเลยเออปรากฏว่าอร่อยกว่าทานข้างล่างอีกอะเชน่าเนี่ยรามยอนดังสมคำล่ำลือจริงๆทานเสร็จอีก
ด้วยนะคะ อยาก ได้ ค่ะ เธอ
สามสิบ นาทีกัปตันประกาศจะ land แล้วคุณพี่แอร์ก็รีบมาเก็บเลยค่ะลืมบอกว่าการเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งเหมือนใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องบินประมาณ
แต่
สอง ชั่วโมงทุกอย่างผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยนะคะเครื่องบินลำใหญ่เนี่ยเวลา landing เนี่ยคือนุ่มมากๆไม่รู้เลยว่าถึงไทยตอนไหนคนคิดว่าคุ้มกับเงินไหมยังไงลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะจ๊ะ
ทุก